สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรอาเลซิ่งมี X ไหม
มี
X สองก็วันนี้นะครับผมวันนี้จะพามาเปลี่ยนขาตั้ง PCX อะครับน้องๆมามามาวันนี้นะครับ หน้างานเราจะเป็น PCX สีแดงไว้จันนี่คันนี้เลยนะครับเขาแต่งมาแล้วนะ แต่ว่าเป็นล้อเดิมอยู่นะครับทุกคนนะนี่ตอนนี้พี่ๆกำลังใส่ขาตั้งนะครับผมถามว่าเริ่มเลยต้องถามพี่ๆก่อนเลยนะครับว่าพี่ๆครับ เปลี่ยนขาตั้ง PCX เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับเวฟร้อยสิบนะ มันไม่ง่ายเหมือนกันใช่ไหมพี่ๆคือเวฟร้อยสิบอะต้องเท้าความก่อนว่าเวฟร้อยสิบอะแค่บล็อกยิงปั๊บยิงปั๊บใส่กึ๊บแล้วก็ยึดสปริงจบเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ PCX จะมีขั้นมีตอนนะครับผมต้องถามพี่ๆก่อนเลยนะครับผมพี่ๆครับ เปลี่ยนขาตั้ง PCX เนี่ย ถ้าเปลี่ยนเองได้ไหม
ได้
ได้ ถือว่ายากไหม
ไม่ยาก
สำหรับคนที่ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นก็ยากอยู่แล้ว ไม่รู้แหละจะรื้อตรงไหนก่อนอะไรยังไงก่อนไง
เออ เออ แต่เราเดี๋ยวเราจะรีเรือให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้พี่ๆประกอบแทบจะเสร็จแล้วนะครับ เริ่มเลย เริ่มจากชิ้นแรกที่เราต้องรื้อเลยพี่ๆแผ่นอะไร
นี่ไง อันนี้มันจะปิดอยู่นี่
อ่ายางรองเท้า อันนี้เราต้องแกะออกก่อน
ใช่ครับ มันจะซ่อนน็อตไว้ข้างล่าง
อ๋อ มัน มัน มันเสียงน็อตไว้
นี่เราดึงออกปั๊บ
อืม ดึงปั๊บ อ่า ต่อมา
แล้วก็จะมีน็อตพวกนี้ไง
น็อตก็คือเป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับทุกคน
ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ห้า ห้าตัว
ยิงออกให้หมด
อ่า เป็นน็อตเกลียวปล่อยนะ บอกไว้ก่อนนะมีห้าตัว
ใช่ครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าดึงผ้าออกปุ๊บคลายน็อตเกลียวปล่อยออกห้าตัว
ใช่ครับ ใช่พวกนี้ไม่เกี่ยว
อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้จะเป็นยึดตัวสีดำกับโครงใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่บิวถามนิดนึง
ฮะ
เกียวปล่อยคืออะไรพี่บิว
น็อตเกลียวปล่อยพี่เอาให้ดูหน่อย
อันจะเป็นเกลียวหยาบๆไง
นี่
อืม
อ่า ใช่ มันจะเป็นแบบนี้
มันต่างจากตัวแบบเดิมยังไง มันคันปกติไหม
ก็
มันขันปกติแต่มันต่างกันที่เกลียวครับพี่ปอ
โอเคนั่นแหละ
อ๋อ
อ่าเขาจะเรียกน็อตเกลียวปล่อยเกลียวมันจางห่างพี่เอามาให้ดูอีกทีนึงหน่อยเห็นไหมสังเกตดูว่าเกลียวมันจางห่างมีน็อตธรรมดาไหม
มันธรรมดาอยู่ไหนวะ
น็อตธรรมดาเอามาให้ดูหน่อย มันจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูว่าน็อตธรรมดากับน็อตเกลียวปล่อยมันต่างกันตรงไหนนะ
พี่บิว พี่บิวถือนิ่งๆหน่อย
อืม มันต่างกันที่เกลียวนะทุกคนในนี้คือน็อตเกลียวธรรมดานะครับ
เนี่ย
ก็จะมีเกลียวหยาบเกลียวละเอียดอะไรหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดสองห้าอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า
นี่นะดู
อืม
เห็นไหม
เออ มีความรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ช่องเราก็เป็นความรู้เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็
อ่าต่อมา
ข้างหลังไง
step ต่อมา อะไรพี่พี่ๆต่อมา
นี่ครับ มันจะมีหมุดซ่อนอยู่ด้านในใช่ครับ
เป็นหมด
ต้องดูจากข้างหลัง
ดูจากข้างหลังตรงไหนพี่ ฉี่ให้เบิ่งไหมตัว
นี่ไง
อ๋อ นี่ไง นี่ไง
เอาแก๊บมาแล้วไม่ออก
นี่เห็นไหม เห็นหมุดดำๆนี่ไหม
เออกล้อง
แล้วก็ดึงดึงมันไปหาตัวรถ
อ่า
อืม
ก็จะหลุด
อืม
อ๋อ ดึงปึ๊บไป แต่ว่าอันนี้มันเข้าไม่ถึงกล้อง
ใช่
กล้องเข้าไม่ถึง
อ่า
โอเค
อ่า มันมองไม่เห็น
เวลาเอาออก เอาออกห้ามดึงออกมาเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
ให้ยกขึ้น
อืม
ยกขึ้นอย่างนี้เอา
ต้องยกขึ้น
เอามือแหย่ไว้ข้างใน ดันตัวเนี้ยขึ้น เนี่ย
มันจะมีบ่าใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ครับ แล้วก็
ขาล็อกอ่ะ ขาล็อก
ยกนี้ขึ้นปุ๊บแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา
ครับอ่า
แค่นี้ ก็คือเรารื้อแค่นี้ไง เราเปลี่ยนแค่ขาตั้ง
อ่า เสร็จหรือยัง
เนี่ย เสร็จแล้วรื้อแค่นี้
แล้ว เราแค่เอาแหวกมันออกมา
ใช่ครับ
อ๋อ เราไม่ได้ถอดออกมาเลย
ไม่ไม่
อ่าทำไมต้องแหวกออกมาพี่พี่ทีเนี้ย
เพื่อที่จะยิงน็อตไงครับ
อ๋อ
ยิงน็อตตัวนี้ออก
คือเนี่ยนะจะบอกกับทุกคนเนี่ย ว่าตรงเนี้ยง้างออกมาปุ๊บใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เอาบล็อกยิงตรงนี้ ถ้าเกิดเราไม่ง้างออกมาจะขันยังไงอ่ะมันไม่ได้ไง
ขันได้ใช้ไปแก้ขัน แต่มันจะช้าไง
อ่า มันช้าแต่ว่าอันนี้เราเรามีบล็อกยิงใช่ไหม
ไม่ชอบ ใช่ครับ
เราก็เขาเรียกว่าอะไรนะทุ่นแรงทุ่นแรง
ใช่ถ้า
อ่าเป็นเครื่องทุ่นแรงเราก็ต้องใช้ให้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับทุกคนนะ
เร็วกว่ามาเอามือหมุนอีก
อ่า
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเอาประแจมันได้นะครับ ถามว่าประแจมันได้ไหมมันได้ แต่ว่ามันจะช้านะครับ แล้วมันจะ เออเขาเรียกว่าอะไรมันเครื่องอ่ะ อืม เอาเป็นว่านะครับ หรือตามเนี่ย ง่ายสะดวกไวนะครับผม step ต่อมาพี่พี่
ก็เอาขาตั้งเดิมออก
อ่า
นี่ก็ขาตั้งตัวใหม่ผมได้สวมไว้แล้วครับ
อ่า อ่าฮะ
นี่
อันนี้เราใช้บล็อกเบอร์อะไรพี่พี่
สิบสี่ครับ
เบอร์สิบสี่นะครับมีแค่ตัวเดียวใช่ไหม
แต่ แต่ตอนแรกยังมีไอ้นี่ครอบอยู่นะครับเซนเซอร์
มีอะไร
เป็นเซนเซอร์ครับ
อ๋อเซ็นเซอร์ขาตั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
สังเกตไหมครับว่าเวลาไอ้พวกรถออโต้อะถ้าเกิดเรามาขาตั้งขึ้นมันจะสตาร์ทไม่ได้ นี่ มันเป็นเพราะเซ็นเซอร์ตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้มันจับอยู่นะฮะ
แล้วก็ต้องเอาตัว
อ่า
T เบอร์แปดมาหมุนออกก่อน หรือบล็อกเบอร์แปดมายิงออกก่อนครับ
อ่า อ่าฮะ
ถ้ายิงออกก็จะหลุดออก
เนี่ยยิงออกเสร็จปั๊บเราเราก็จะเจอน็อตเบอร์สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ อยู่ด้านใน
อ่า น็อตเบอร์สิบสี่นะครับผม อ่า แล้วก็รื้อออก
หรือออกครับ นี่เป็นขาตั้งเดิม
ถามว่าพี่ๆครับ ไอ้สปริงตัวเนี้ย พอเรายิงน็อตออกใช่ไหมสปริงมันออกมาด้วยเลยไหม
หลุดด้วยเลยครับก็คือเอาน็อตออกแล้วก็โยกขาตั้งสปริงก็หลุดเลย
อ๋ อ อ่าโอเค
ไม่ต้องไปดึงสปริงก่อนอะไรก่อนนะครับยุ่งยาก
อ่า ไม่ต้องคลายคลายน็อตออกปุ๊บก็จบเลย
ใช่ครับ
นะครับ อ่า ต่อมาทีนี้วิธีการใส่
ก็ไม่ยาก
ใส่ขาตั้งก็ปกติไม่ยาก
เออเหมือนตอนถอดอ่ะ
อ่ามันต้องถอดเลยนะครับ ผมแค่ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วทีนี้วิธีใส่สปริง
เนี่ยเดี๋ยวนะ
วิธีใส่สปริงอันนี้สำคัญเลยนะครับ พี่พี่ๆโชว์หน่อย
เดี๋ยวยิงให้มันเรียบร้อยก่อน
อ่าเราต่อไปเนี่ยดูเลย
แต่
เรียวๆเลย
สปริงขาตั้งพีเซ็มาใส่ยากอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
ทำมาไม่เหมือน
มันทำมาไม่เหมือนกันบ่เหมือนบ่บ่บ่คือกับตัวใดพี่บ่คือกับตัวเก่าติ
คอเห็นคอไหม
เออ
คอถ้าเป็นคอสปริงขาตั้งเวฟอ่ะ มันจะตรงหากันเลย
อ่า อ่าฮะ
ใช่มันจะเวลาดึงมันดึงง่าย
อ๋อ
ไม่ต้องยุ่งยาก
อันนี้มันว่าตรงติ
ใช่ไม่ต้องเบี่ยงเข้า
บ่
เผื่อๆต้องใช้คีมล็อกดึง
อ๋อ
พอเวลา
ลำบาก
พอเวลาเรางัดลงแล้ว ตัวเนี้ยมันจะบิดไปด้านอื่น มันไม่เกาะ
อ๋อ คือเนี่ยเดี๋ยวให้ดูให้ดูสปริงเนี่ยสังเกตไหมมันจะไม่ตรงกัน เดี๋ยวต้องดูหน้างานอีกทีเดี๋ยวดูตอนงัดเลยนะฮะ ดูเรียวๆเลยว่าใส่สปริง PCX ทำไมมันยากกว่าเวฟร้อยสิบนะ เอาตรงนะ ตอนนี้พี่ๆก็กำลังขันอะไร
ข้างหลังก็มีน็อตตัวเมียเบอร์สิบสี่ด้วยนะครับ
เบอร์สิบสี่ต้องเอาประแจแหวนรองไว้
ใช่ครับจับ
นะครับ ไม่งั้นมันก็วิ่งตาม อ่า
ครับแล้วเราก็ยิงให้มันแน่นเลยครับแค่นั้นก็จบแล้ว
อืม อ่า อันนี้ก็คือเสร็จแล้วในการใส่ขาตั้งนะครับ
ใช่ครับ
มาต่อมา
แล้วใส่สปริง
สปริงนะครับ บอกเลยว่าพี่ลำบากกันเนาะพี่
น่าจะยากอยู่นะ
เออ
เท่าที่เคยใส่
แบบนี้พี่วิวต้องโชว์แล้ว
เอาละครับผมมาชั่วโมงนี้ต้องกูแล้วแหละนะกูจะนั่งให้กำลังใจตรงนี้แหละกูไม่ไปไหนหรอก
เอาละ
เออ กูก็ทำท่าไปงั้นแหละ ดูพี่ใส่ดีกว่าว่าพี่ใส่มาหลายคันแล้วนะครับผม
ประมาณสองพันคัน
เออสองพันคันยังไม่ถึงนะฮะอ่า
อ่า
อ่าดูดิซาซาดู
ไม่ยากไม่ยากก็ง่ายแค่นั้นแหละ
เบิ่งดู เออไม่ยากก็ง่ายนะ ไม่ง่ายก็ยากนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกบอกกับท่านผู้ชมกันนะไขควง เอาที่มันแข็งแข็งๆหน่อย แล้วก็ตอนใส่เป็นไงพี่พี่
ใช่ครับ
เราต้องใส่อยู่ระยะไหนตรงไหน
ก็เอาข้างบนเกาะก่อนนะ
อ่าด้านไหน ด้านไหนอยู่ด้านบน
นี่ครับ
อันนี้อยู่ด้านบน
ด้านยาว
อ่า
ด้านยาวด้านบนเพื่อที่มันจะไปหลบน็อตตัวเมียข้างหลัง
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่ครับ
ผมเห็นนะบางคันนะ ไม่ได้พูดถึงร้านไหนนะ แต่มันมีที่เอาไอ้ด้านหนึงอ่ะ ไปใส่ข้างบน เอาด้านยาวใส่ด้านล่าง
แล้วก็ดึง
เวลาโยกขาตั้งมันก็หลุดเนี่ยถ้าใส่งั้น
อ่าใช่ อ่าดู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 ก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีนึง
ใช่ครับ นี่แล้วเราก็ไขควงมาเกาะงัดกับไอตัวเกาะขาตั้งบ่าขาตั้งเนี่ย
บา อ่าฮะ
ไหนดูหน่อยดูก่อน อ๋อ จะมีบาร์ตรงเนี้ย
อ่า
ใช่ครับ
แง่งแง่งเขาเรียกแง่ง
เออ
อ่าแง่งแง่งแง่ง
เออ ต่อมา
แล้วเราก็ดึงลงมา
ดึงมาปุ๊บแล้วสปริงมันจะไหลลงไปฮะ
ใช่ ถ้ามันง่ายมันจะเข้า
อ่าฮะ
อ่าเห็นไหมเนี่ยปัญหาของมัน
แต่มันเข่าได้ป่ะเนี่ย
มันไม่เข้า
นอกจากนี้ตรงไหนป่ะเนี่ย
ไอตัวคอสปริงอ่ะมันจะเหวี่ยงหาไอตัวนี้ก่อน
อ๋อ มันโค้ง มันโค้งหนี
ใช่ครับ
ทำไงพี่
มันต้องดึงพยายามดึงมันลง
อืม ต้องเอามือกดไว้เนาะ
งั้นก็หาตัวช่วยก่อนแป๊บนึง
อืมลำบากอยู่นะ
ใช่ตัวนี้มันใส่ยาก
อืม อ่าอ่าพูดพูดเรื่องไอ้สปริงขาตั้งหน่อย เห็นบางร้านนะครับ เอาไอ้ทางโค้งอ่ะไม่ใช่ทางยาวนะ เอาขึ้นข้างบนนะครับ ปัญหาก็คือมันเสียดกับอะไรนะพี่
เสียบกับน็อตเบอร์สิบสี่ตัวเมียข้างหลังครับ
เออมันเสียดกับน็อตเบอร์สี่ถามว่ามันได้มันก็ได้แหละแต่มันไม่ถูกด้านมันไง เออเราก็ใส่ให้มันถูกด้านมันอ่ะดีที่สุดแล้ว
อืม
เออเออ
นะ พูดลำบากอยู่ตัวละ
ปัก
ลำบากกูด้วย ตอนเนี้ย
อืมอืมลำบากกูพอด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจับจับท่าใหม่ก่อนเออ
อืม
ลองเปลี่ยนด้านดู
ปวดมือไหมปวด
ดู
เห็นไหมมันก็ไม่ได้ตรงเนี้ยมันจะบิดไปอย่างนี้แหละ
ก็ได้
อ่า
อืม ต้องด้านเดียวเท่านั้นติ
ด้านได้
อายอดแง่ไม่ใช่แล้ว
อยู่ๆก็อยู่ๆก็มา
เออ อยู่ๆก็มากูก็ตามมึงเกือบไม่ทัน
ทำไม่ได้ลูกค้ารอนาน
อืม อืม
เกี่ยวกันบ่วะเนี่ย
เกี่ยวยังวะ
เอาละครับถ้าเผื่อทั้งพี่ทำเสร็จแล้วก็ส่ง S S
เออเราก็กลับบ้านเลยนะครับผมตอนนี้ก็รอประมาณสองปีเห็นจะได้แล้วครับผมตอนนี้พี่ยังไม่เสร็จเลยนะครับผมเราก็จะกลับบ้านแล้วเราเจอกันที่ใหม่คลิปหน้านะครับผมยัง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 รีบเกินรีบเกิน
รีบเกินรีบเกินเฮ้ยของมันยากก็ต้องให้ให้เวลาช่างหน่อย
เออเอ้ยต้องหาสาวๆอ้อๆมาให้ฟรีแล้วจะได้ฟรีฟรีจะได้มีกำลังใจทำงาน
อ่า
2,000 years later.
โอ้
อะไรครับอะไรครับทำไมต้องดีใจขนาดนั้นครับ
ดีใจ ดีใจมากหลังจากที่ผมรอมาหลายปีนะพี่พี่ใส่สปริงขาตั้งเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เราไปดูความสำเร็จกันครับทุกคน โอ้โหมาเดือฟังอะ
รู้สึกไงบ้างครับช่างฟี่
ก็รู้สึกโล่งๆไปทีครับ
เออดีใจนะครับผม
ดีใจ
อืมเหมือนได้เหมือนเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ ใส่ขาตั้งได้นะฮะ
ต่อไปก็เป็นเซนเซอร์ครับ
อืม เซนเซอร์นะฮะ
เซนเซอร์นะครับ
<coughs> เราจะใช้เสียงแบบว่าต่อไปก็จะเป็นการใส่เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ขาตั้งน้องๆอ่ะใส่เบา
ใส่ ใส่ถูกล็อกด้วยว่าไง
ใส่ให้ถูกล็อกด้วยนะครับน้องๆมันมี
นี่ เห็นเดือยไหม
เห็น
เดือยด้วยเหรอ
ใช่
มันใส่มังไดแบบนี้
นี่ รูนี้
เน่เน่เน่มึงดู
นี่รูเล็กๆนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ขอจับกล้องชัดๆ
อ๋อ
เออโอเค
นี่นี่
ชัดละ
อ่า
ตรงนิ้วตรงนิ้วชี้พี่ฟี่
ต้องเอาเดือยนี้เข้าไปในล็อกนี้ อ่า ใช่
อ๋อ เอาแท่งไปเสียบกับรู
เสียบ เสียบแน่นหรือเปล่า พี่พี่เป็นหรือเปล่า
อืม
แค่นี้ครับ
รับตาเสียบไปทางไหนเนาะ
อืม
หมุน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 ไป
อ่า
สิบแปดบวก
หมุนเสร็จปุ๊บแล้วก็
หมุนเสร็จปุ๊บนะครับผมขั้นตอนต่อไปเหมือนกับขั้นตอนที่เรารื้อออกเลยนะครับทุกคน เริ่มจากใส่ข้างเสร็จปั๊บปั๊บปั๊บสปริงเสร็จเซนเซอร์เสร็จ
อ่า
ชุดเฟรมก่อนเลยนะครับ ชุดเฟรม ดัน ดันตอนเราดันไม่ใช่ว่าดันเข้านะ ต้องยกด้วยใช่ไหมพี่ ต้องยกแล้วก็กดลงหรือเปล่า ถูกไหม
ใช่ครับ แล้วก็มาดู
เออ
ถ้าเข้าแล้วมันจะเงียบอย่างนี้
อืมถ้าไม่เข้า
ตัวเซน ถ้าไม่เข้ามันจะค้างอยู่ ตัวเซ็นเซอร์มันจะแนบกับไอ้บาร์รับเลยครับ นี่
อ่า
เห็นไหม
อันนี้คือเข้า แต่ถ้าเกิดไม่เข้าก็คือมันจะมีเหมือนอ่าช่องว่างใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ถ้าไม่เข้าต้องใช้เจลหล่อลื่นครับ
อ่าแล้วครับผมไปสิบแปดบวกตอนนี้กูไปแล้วกู
อ่าเอาแล้วครับ สำหรับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้ก็เสร็จเสร็จไหม
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอาตั้งกันเสร็จแล้วตอนนี้
อ่า ขั้นตอนประกอบอยากเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ตอนที่เราอ่าอันนี้เข้าใช่ไหมเราต้องไหนพี่ทำไงอ๋อเราต้องขันอันนี้ก่อนอ่าลืมลืม
อย่าไปหมุนแรงครับ เดี๋ยวเซ็นเซอร์แตก
อืมเดี๋ยวเส้นเส้นแตกนะครับผม อ่า
อันนี้ก็อย่าไปอ้าออกเยอะครับเพราะน็อตเราไม่ได้คลายออกทุกตัวครับ
เสียว
อ่าฮะ
เดี๋ยวตัว
เสียวอ่ะ
มันจะแตกตรงนี้ได้
เออ มันอาจจะแตกได้
เออถ้าถ้าแตกแล้วช่างฟี่ก็จะโดนหักนะครับผม
เออ แอนตาซินไม่จ่ายนะครับทุกคน
ถ้าแตกแล้วนะครับ
อืม
ถ้าไม่ชักออกก่อนก็เรียบร้อยดี
อ่าเก้าเดือนเห็นจะได้นะครับ คนละเรื่อง
ใส่ก็ง่ายๆเลย ดันเข้าไปครับ
อ๋อดันเข้าไปได้เลย ไม่ต้องยกเหรอ
ไม่ไม่ตัวนี้มันจะดันเข้าไปมันจะล็อกลงพอดีครับ
อ๋อแต่ตอนเอาออกต้องยก
ตอนออกเอาเอามือแหย่เข้าไป ดันมันขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ค่อยดึงออกใช่ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ โอเค โอเค โอเคอ่ะ
อันนี้ก็กดไว้ แล้วก็บีบหมุนเข้ามา บีบเข้ามาหาตัวเอง
อืม
ปั๊บมันก็จะล็อก
อ
อื
ม โอเคเสร็จ
มแล้วแล้วแล้วเรานี่ใส่ยังไงไอ้ยางยางเนี่ย
ยางอย่าพึ่งครับ
เอา
ยังมีน็อตอยู่ห้าตัวครับ
อ่า
อ๋อ
ปล่อยไง
อ่าน็อตเจอปล่อย
โอ้จะเป็นพี่ปอเนี่ยลืมใส่น็อตน็อตเหลือแล้วเนี่ยเนี่ย
เรียบร้อยสายน็อตเหลือแหมคิดถึงตอนมสามเลยอะแต่งรถอะ
อ้าว
น็อตเหลือเนี่ยแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าลุ้นมากน่าดีใจมากนะไม่ใช่นะผมน็อตเหลือเป็นอะไรที่แบบว่า มันอยู่บังไดวะกูลืมคันมองไดวะนี่นะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ
มีน็อตไม่เหลือแน่นอนครับ
นี่ระดับมือโปรนะครับผม โดนค้อนนะครับผมทุบมือนะมือเลยโปรนะ
นี่เรียบร้อย
อ่า
นี่
อ่าเสร็จงานสายยางก็ง่าย ๆ นะครับผม
ง่ายๆครับ
ตามตุ่ม
นี่ตุ่มมันก็ดันดันลงไปก็จบแล้ว
เออ เอาจริงอ่ะวางวางตามรอยเดิมมันอ่ะ มันก็จะเข้าเลย
เอออันนี้ง่ายกว่าปวกกล้วยคงไม่ต้องบอกหรอกมั้ง
อืม นี่
ยังไงอะ
นี่ไง
เอาใส่ดูบ่เนี่ยมันใส่ไหนพี่มันใส่บ่ได้นี่
ดันลงไป โอ้ยมันลงไป
อืม
มันยังมีหูมันอยู่ดอก
เอาซอยกันนะ อืมมีปองของมันอยู่
ไฟกันซัว
อืมทำมากินเนาะเนาะ
อ่า
อ่ะโอเคมีการเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือพวกเขาวะ
โอเค มาเขาตัว
โอ้ย
บ่ถึกรูเนาะ
ขายหน้าได้เนี่ยขายหน้าได้เนี่ย
อ๋อล่องล่องรถให้เขาไปนี่ว่าแม่นเอาขาตั้งลงบ่ดับเด้อเอาเกียร์มาเอาเกียร์มา
ฮะ เอากุญแจรถกุญแจรถมาก่อนส่งงานนะครับ เราต้อง test ดูว่าขาตั้ง
ทางงานมา
เซ็นเซอร์ขาตั้งมันใช้ได้หรือเปล่านะครับผม
เอากุญแจมา
โอ้โหรถติดครับพี่บิว
สุดยอดไปเลยยังดิยังเราต้อง test ขาตั้งนี่พี่ปอ
อ่า
นี่ต่อมาครับสตาร์ทเอาคือปติด
กำเบรกหลังเลยนี่
โอ้ขอโทษขอโทษ
โอ้ย
ขอโทษลืมลืมลืม
โอ้โหเอาลงเอาลงจะดับไหม
ลองลองขาตั้งลง
โอ้โห รถดับครับพี่วิว
นี่ถือว่าใช้ได้แล้วจบงานได้แล้ว
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราส่งงานให้เจ้าของรถนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ X2 ด้วยนะครับผมจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เราจะลงคลิปก็ 2 วันทีเนาะประมาณนี้นะครับผมสองสามวันทีนะครับผมเพื่อให้ช่องไม่เงียบนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ ส่งรถให้เจ้าของรถก่อนนะครับผม แก้ว.